สวัสดีค่ะ แพทกนิกาศิรพันธ์นะคะ ตอนนี้แพทอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งวันนี้แพทจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ว่ามีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 299 ถนนบุรีรัมย์พุทไธสงตำบลคูเมืองอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับบนเนื้อที่กว่า 200 ไร่เลยทีเดียวซึ่งในปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองบริหารงานโดยนายสมชัยอินอ่อนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง นายสมพรโพกำเนิดรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายกิติภาสนั่งสูงเนินรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายฉัตรทองสายแสงรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และนางสาวสุวรรณตุยายรำรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาครับซึ่งในการจัดการเรียนการสอนวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองก็ได้เปิดทำการเรียนการสอน2ประเภทวิชาครับนั่นก็คือประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมและการบริหารธุรกิจครับซึ่งมีสาขาวิชาดังนี้ครับ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างก่อสร้างโยธา สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรปริญญาตรีสาขาวิชาเทคโนโลยีบัณฑิต และยังได้เปิดทำการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นอีกด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับที่ อยู่ห่างไกลได้มีโอกาสได้มาสัมผัสในเรื่องของวิชาชีพทั้งนี้ เราต้องการจะพัฒนาบุคลากร ของประเทศชาติให้มีคุณภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของกำลังพล ที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากเราจึงต้องมีการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ
ครับและจากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมานะครับด้วยศักยภาพของผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงนักเรียนนักศึกษานะครับส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองได้รับการยอมรับจากภาครัฐและเอกชนรวมไปถึงตลาดแรงงานสถานประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายเพชรมงคลในสงฆ์จบจากวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง สาขาช่างกลโรงงานนะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทชอเพชรสำริดจำกัดนะครับ เงินเดือนอยู่ที่12,000ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรนู พงษ์จันทา จบจากวิทยาลัยเทคนิคคูเมือง สาขาการบัญชี ระดับปวส ค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทมารุชิคะเซนากะซุยซัง ประเทศญี่ปุ่นค่ะ อัตราค่าตอบแทน 4-5 หมื่นต่อเดือนค่ะ
ครับผมชื่อนายชัยพฤกษ์แพงสวัสดิ์จบจากเทคนิคเมืองแผนกช่างยนต์ตอนนี้เป็นเจ้าของอู่โต้งเจริญยนต์รายได้ต่อเดือน 2-3 หมื่นบาท
สวัสดีครับผมนายปิยวัฒน์พงศพังค์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5 ครับผม ปัจจุบันผมปฏิบัติงานอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอประคำในตำแหน่งพนักงานช่างระดับ 5 อัตราเงินเดือนในปัจจุบันนะครับผมอยู่ที่ 21,680 บาทครับผม
ครับ ผมนายบวรพจน์นาพัฒน์จบชั้นปวช ที่วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองครับแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปัจจุบันกำลังศึกษา ปวส สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ จบไปครับอยากทำงานในแผนกไอทีครับ
สวัสดีค่ะ อันหนึ่ง นางสาววลิศรากุลรำ เรียนอยู่ชั้น ปวช 3 แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ความฝันของดิฉันนะคะ จบไปแล้วอยากเรียนต่อ อยากศึกษาต่อในระดับที่สูงๆขึ้นไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสอนสวรรค์จันดีศรีจบปวช จากแผนกวิชาการบัญชี ปวส แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง อยากทำงานเกี่ยวกับการเงินและการบัญชีค่ะ
ที่มองไว้ก็อยากเป็นครูค่ะ
อะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
เป็นพนักงานแผนกไอทีค่ะ
โปรแกรมเมอร์ค่ะ
เยี่ยมค่ะ
พวกเราชาววิทยาลัยเทคนิคคูเมือง มุ่งมั่นที่จะพัฒนางานและสถานศึกษาให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ